959 ธรรมเป็นอุปาทานและเป็นอารมณ์ของอุปาทานเป็นไฉน อุปาทานเหล่านี้แลชื่อว่า ธรรมเป็นอุปาทานและเป็นอารมณ์ของอุปาทาน ธรรมเป็นอารมณ์ของอุปาทานแต่ไม่เป็นอุปาทานเป็นไฉน อกุศลที่เหลือ เว้นอุปาทานทั้งหลายเสีย กุศลในภูมิสาม วิบากในภูมิสาม กิริยาพยากฤตในภูมิสามและรูปทั้งหมด สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอารมณ์ของอุปาทาน แต่ไม่เป็นอุปาทาน ธรรมไม่เป็นอารมณ์ของอุปาทาน จะกล่าวว่า ธรรมเป็นอุปาทาน และไม่เป็นอารมณ์ของอุปาทานก็ไม่ได้ ว่าธรรมเป็นอารมณ์ของอุปาทาน แต่ไม่เป็นอารมณ์ของอุปาทานก็ไม่ได้